มีคำถามนะครับว่าถ้าเราเป็นมะเร็งรักษาไปแล้วเนี่ยทำยังไงมันถึงจะไม่ให้กลับมาใหม่เขาเรียกว่า recurrent นะหรือมะเร็งกลับมา <laughs> ซึ่งมันพบบ่อยมาก คือแบบว่ารักษาไปแล้วก็ดีใจได้อยู่แป๊บนึงครับดีใจโอ้มะเร็งหายเดี๋ยวมาอีกทีโหเข้ามาเต็มปอดเลยแบบนี้แล้วมันเจอบ่อยมากเลยครับมันเจอเยอะมากเลยเกินครึ่งนะครับของผู้ป่วยรักษามะเร็งเนี่ยเขาจะมี recurrent คือกลับมาใหม่ถามว่าทำไมครับ ปัจจัยข้อแรกเลยนะฮะ การรักษาเองอะไรครับขบวนการรักษาเนี่ยส่งผลให้ภูมิต้านทานเนี่ยมันต่ำลง เนื่องจากว่าการรักษามะเร็งที่เอาแบบหายขาดเนี่ยมันต้องใช้เคมีบำบัดไงก็คือผ่าตัดไปแล้วให้เคมีด้วยบางคนก็ฉายแสงไปด้วยแบบนี้ แล้วเคมีบำบัดเนี่ยไปทำลายภูมิต้านทานให้ต่ำลงแต่เรายังไม่ได้ปรับปัจจัยร่างกายภายในที่ก่อมะเร็งไง นึกออกไหมฮะคือร่างกายเราเดี๋ยวผมก็ผลิตมะเร็งเพราะว่ามันเหมือนกับว่าดินในตัวเราเป็นดินทำให้เกิดวัชพืชอะครับ ถ้าเราไม่แก้ดินไม่ปรับดินเนี่ยวัชพืชมันก็ต้องงอกถูกไหมฮะเพราะว่ามันเจริญวัชพืชมันชอบเจริญไง ดินเป็นอย่างนั้นไง เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยนะ stop making cancer cell ข้อแรกเลยคือ detox หรือขับพิษ คือล้างสารพิษที่มันตกค้างอยู่ในตัวนะฮะโดยหลักการคือว่าอะไรรู้ไหมไอสารพิษอันใหม่นี้เราต้องไม่ให้เข้าตัวนะครับ ใช่ไหมฮะเราต้องกินอาหารออร์แกนิกต้องอะไรเงี้ยต้องปรุงอาหารใหม่ ต้องไม่กินเนื้อสัตว์เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อันที่สองก็คือว่าไอพิษที่มันตกค้างอยู่ในร่างกายเราจะต้องหาทางขับออกให้หมดนะฮะ เมื่อขับพิษแล้วต้องเสริมภูมิครับคือ1ขับพิษ2เสริมสร้างภูมิต้านทาน เนื่องจากขบวนการหรือกลไกในการรักษาเองนั่นแหละทำให้ภูมิตกเราต้องมาทำการรักษาทางภูมิต้านทานนะอย่างเช่นทำ NK cell อย่างเงี้ยทำ DC วัคซีนทำ Helixer ฉีด Helixer หรือว่าไอตัวกาฝากไอตัว mistletoe นี่นะฉีด Helixer ฉีด GcMAF ต่างๆเหล่านี้คือกระตุ้นภูมิขึ้นมาให้ได้นะฉีด FCT ต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้ภูมิมันกลับคืนนะ ถ้าเกิดเราดีท็อกล้างพิษนะแล้วขับกลับเสริมภูมิขึ้นมาเนี่ยฮะ ร่างกายจะมีปราการเนี่ยป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับซ้ำนะครับไม่น่าเชื่อมีการศึกษาวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นนะ เขาเอาคนไข้มะเร็งที่รักษาหายไปแล้วนี่มาทั้งหมดจำนวนอย่างละ100คนนะฮะ100คนนี่เอามาเฉยๆคือเขาเรียกเป็นตัวเปรียบเทียบอีก100คนเอามาตรวจดูภูมิต้านทานชนิด NK cell ถ้า NK cell ต่ำเขาเจาะเลือดไปทำเพาะเลี้ยง NK cell แล้วฉีดให้มันสูง ผ่านไป5ปีมาตรวจใหม่ ไอ้กลุ่มที่ว่าไม่ได้ทำอะไรภายใน5ปีมันก็มีมะเร็งกลับมาใหม่ใช่ไหม แล้วไอ้กลุ่มที่ฉีด NK เนี่ยก็มีมะเร็งกลับมาใหม่เหมือนกันนะแต่มันต่างกันเท่าไหร่รู้ไหมต่างกัน 700% ครับต่างกัน7เท่า แปลว่ามันกันมะเร็งได้ตั้ง 700% เนี่ยไม่ให้กลับมานี่ได้ตั้ง 700% เพราะตัวเลขที่มะเร็งกลับมาเนี่ยมันต่างกัน7เท่าเลยมันเยอะมากเลยนะ7เท่านี่เฉพาะ NK อย่างเดียวนี่นะภูมิต้านทานอย่างเดียวนี่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะทำภูมิต้านทานด้วยฉีด NK เข้าไปถ้าอย่างนี้นะ ความเสี่ยงกลับไปที่จะเกิดมะเร็งรอบ2นะเอาตามงานวิจัยของญี่ปุ่นก็คือ7เท่าหายไปเลยนะความเสี่ยงนั้นนะ หายไป 700% เลย ก็มีโอกาสมากขึ้นทีนี้เราก็ไปล้างพิษอย่างอื่นด้วยนะ ไปทำการล้างสารพิษต่างๆนะฮะล้างดีท็อกปรับเปลี่ยนร่างกายปรับเปลี่ยนอาหาร ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต แล้วก็การปรุงอาหารการเลือกรับประทานอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อประกอบกันแล้วนี่นะครับ มะเร็งจะไม่กลับมานะฮะคือหายก็หายไปนะถ้าอย่างนี้แล้วถึงจะได้ผล แล้วก็ปัจจุบันนี้มีการศึกษาวิจัยไม่น้อยที่ช่วยตอบเรานะฮะว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี ก็มาคุยกันนะครับเนื่องจากว่ามีการศึกษา มีคนที่สนใจหรือมีความเหมือนกับนักวิจัยเองก็สงสัยไงว่าเอ๊ะทำยังไง เขาก็เลยมาลองศึกษาเปรียบเทียบดูแล้วก็ไปเจอว่าอันนี้ก็มีผลอันนี้ก็มีผลอันนี้ไม่มีผล เราก็เอาเรื่องที่มันมีผลเนี่ยฮะมาทำนั่นแหละก็จะเป็นแนวทางนะในการยับยั้งหรือป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับมาใหม่รอบ2ครับ